ลงนี้
ลงสิ
เออ
เปลี่ยนเสื้อแล้ว
อ๋อเปลี่ยนเสื้อแล้ว
ไม่มันเหลือง แล้วทำไมปล่อยให้อ้วนขึ้นอย่างนี้มันไม่กิน
ก็ติดแน่นะ
ไม่ซ้อมไม่ฝึก
ฝึก
ฝึกบ้าอะไรอ้วนขึ้น
ก็ได้ของได้ดู
อย่ากินแล้วก็นอน
ไม่ใช่ดูได้ของกินดิโอ้โห
โทษฟูฟี่อะ
พรุ่งนี้ไม่ต้องอะไรมาแล้วนะ
แล้วโซ่กินทำไม เออโซ่กินเยอะทำไม
บอกอะไรนะ ได้แต่โหช็อกโกแลตได้เยอะมากครับได้ประมาณ
ถ้าโซ่ไม่กินมันก็ไม่อ้วนโซ่กินเอง
ได้ประมาณโหเป็น10อะ
กินอันเดียว
ถุงอย่างเงี้ย
กันยานะโซ่ ที่คลินิกกันยา
กินอีกกัน
อ๋อกันยา
ก็หลัง
อย่าแกะแงะแคะแกะเกาหน้าพูดอะไรวะเยอะ โอ๊ย บัสไปส่งถึงบ้านเลย
อะไรอ่ะอย่ามองหนูอย่างนั้น
ตัว59
ไม่ บอกนะครับ
ตกลงว่านี่นะ
ไม่รู้อะครับ
อะไรเขาก็จะตกลงแล้วนะ
พูดไปเยอะอะ
โซ่เป็นตุ๊กตาบายด้วย
ใช่ นี่
เอาหูคุม
ปิดหน้าเลยอ่ะ
อย่างเงี้ยเหรอ
เออน่ารัก
แจจุงแจจุงแจจุงสอง
เออน่ารัก
โหเดี๋ยวผมไปเที่ยวที่แจจูเลย
มีรูปไหนไม่น่ารัก ต้องเหมือนพี่เลย
<laughs> เขาล่อผม